สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคน คลิปนี้เป็นคลิปลาได้อพี่น้องคลิปนี้
สบายดี
จะลากันมาดู
เอาคลิปลา
ไวแท้ไวแท้
พี่น้อง เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยโดย
อ้นก็สิเดินทางคือกันพี่น้อง
สิกลับคือกันพี่น้องไอ้อ้นใหญ่ก็สิกลับอ้นน้อยไอ้อ้นน้อยก็สิกลับ
มีแต่ผู้สิเดินทางพี่น้องเอ้ย คนนี้ก็สิเดินทางคนนี้ก็สิเดินทางบ่าวกุ้งก็สิเดินทาง
เดินทางพร้อมกันพี่น้องวันนี้
เดินทางปลอดภัยหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ
โดยโดยโดยขอบใจหลายๆเด้อ
ไปคอยมาเด้อ
มื้อหน้ามื้อในพอกันใหม่ นัดกลับปะเด้อน้องนัดเด้อวันนี้
สบายดีจ้าพี่น้องบ่าวกุ้งกะสิกลับปะน้องนัดแหละจ้าพี่น้อง
<laughs> เหงาแล้วเนาะไผก็สิเมื่อไอ้อ้นใหญ่ก็สิเมื่อ
แม่ สะโอนกะสิเมื่อพี่น้องเอ้ยไฟกับเมื่อบัดนี้กะ
เอ้ย เหงาแล้วจ้าวันนี้
เดินทางเดินทางโชคดี
จ้าจ้า สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคน <laughs> ตอนนี้ก็มาฮอดปั๊มปตทพี่น้องมาแหว่ใส่น้ำมันรถ แล้วก็มาเติมลมยางพี่น้อง ก็สิเดินทางต่อจากเซโนไปหาบ้านบ่อกุ้งนี่ก็เจ็ดสิบห้าลักพี่น้องก็เป็นระยะทางไกลพอสมควร ก็ ประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลพี่น้อง มาแหว่ปั๊มปตท มาแหว่ใส่น้ำมันรถแล้วก็ เอารถมาเติมลมพี่น้อง เพราะว่าระยะทางมันก็ใกล้เติมเนาะเจ็ดสิบห้ากิโล ก็ต้องเช็ครถเช็คล่างพี่น้อง ฮอดเลยพี่น้อง ฮอดบ้านบ่อกุ้งแล้วทางกันยากเด้อพี่น้องเข้ามาใน ใครแต่ฝนบ่ตกคันฝนตกนี่แห้งยากไปบ่ได้เลย มาฮอดแล้ว ฮอดงานแล้วพี่น้อง ใส่เด้คนขี้ดื้อจะใส่เด้ อานนท์เอ้ยยิ้มหวานแท้ลูก
สบายดีจ้าพี่น้อง
อานนท์เอ้ยลูก
น้องอนนท์มาหับพอแล้ว
เอ้ยเธอคือหล่อแท้เสื้อไปเสื้อให้นี่
เสือยาเสือยา
งานซื้อเสื้อให้
แมน ยานนท์ซื้อให้
โอ้ยเบิ่งนะของฝากอะ
ยังไงอ้าวมังลินไหม
หมักลิ้นไม้
ของ
กับข้าวจี้
ของหมักเคยเลยเนี่ย
แบ่งให้แม่เนาะ
ก่อยเนาะ
ได้หมากลิ้นไม้พี่น้องซื้อมาป้าต้องทำหมากก้อยกินอานนท์ลูกอานนท์เอ้ยคิดฮอดอานนท์ใจสิขาด
นนท์ก็กำลังห้องโวยวายอยู่
คุณจิ๋วจิ๋วจิ๋วเอ้ย
จิ๋วก็ออกมา
จิ๋วลูก
ออกมาหับ
อย่ามาอยู่นั่นแหละเจ้าจักแลนมาอย่ามาลูกจิถ่ายได้ไหมอย่ามา
จิ๋วก็ออกมาหับแล้ว
เก๊กรอเก๊กรอเก๊กงามเนาะเขาจะเก๊กรอเก๊กงามนะลูกเก๊กงามดูคุณจิ๋วเอ้ยขี้ดื้อมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องอานนท์ป้าตัวเฮ็ดยังเลยเฮ็ดยังไงนะ
อันนั้นเบิ่งของฝาก
กินบ่ได้ดอกข้าวเจ
มาหอจากออกมาตอนนี้จากโมงเฮ้ย
ออกแต่พุ่นฮะสิบสอง สิบสองโมงพอดีเที่ยง
เที่ยงอันนี้มันมันสองโมงเหรอสอง
คอยขี่ได้บ่ได้ขี่ไวแค่คอยมา
อืมอืม
น่ารักแท้ลูกเด้
อันนี้ห่อนแดดอะไรเนาะ
น่ารักแท้ลูกพ่อ
บริสนใจน้ำพอปะไดนะสนใจน้ำของฝาก
อ่าน อานนท์เอ้ย นั่นแหละจับมือได้ไหมสบายดีลูกสบายดีสบายดีไปดีบ่
เป็นอะไรเห็นไอ้อ่อนหอดซะเลย
เห็นไหม มุงหลังคาตัดหลังคาแล้วนะ
เห็นในคลิปงามเนาะ
งามงาม
สีก็งามเย็น
สีแจ่มเลย
แม่นเนาะแบบสบายตาเนาะเบิ่งนะ
ก็ประมาณอีกเดือนหนึ่งเดือนปลายแล้วก็แล้วแล้วก็ได้อยู่ละถ้าว่ามีเงินเฮ็ดต่อได้ก็หลายเติบเลยหมดหลายเติบถามเรา
คอยเฮ็ดไปเนาะเฮ็ด
ค่อยปลุกค่อยสร้างไป
แม่ คอยเฮ็ดทีละนิดทีละหน่อยแล้วเดี๋ยวก็แล้วเองดอกอืม
อานนท์
น้องอนนท์เพิ่นกำลังลินกับเป็ดเพิ่นอยู่จ้าพี่น้อง
น้อยกับน้อยสบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบหนึ่งพี่น้อง
ฮะ
เป็ดอานนท์พี่น้องเอ้ย
เบิ่งเป็ดเพิ่น
เรียกไว้ให้น้องอานนท์พอดีเพื่อคนใหญ่
เป็ดก็เบิ่งครบเว้ยเอ้ยให้พี่เนี่ยสึกฟางมานะ
จะพา
เออเกี่ยวกับโตเลย
คอคอ ได้ใช้คอคำเนาะ
เป็ดกะเขาเป่งน้ำซะนี่ลิ้นมันมือเลยมันห่อน
เป็นชิอีกเป็นชิอีกเต็มแล้ว
นี่คอยหาก็เอาไม้ฟอยกวดอะเด้
ล่างล่างอ่าง
ล่างเปลี่ยนตลอดเลย
นั่นชิดื้อนั่นชิดื้อนั่นชิดื้อ
อานนท์ ไฟเด้นะ เอ้ยไม่ได้สนใจเลยนะ จ้าตัว
เห็นบ่เห็นเป็ดอยู่บ่
เห็น เห็นเป็ด เบิ่งหน้าจ้าพี่น้องคน
เป็ดอานนท์พี่น้องเอ้ย
อ๋อเป็ด เป็ดน้องอานนท์ เลี้ยงไว้เพื่อน้องอานนท์ใหญ่เนาะได้หลายเติบ
เจเจเด้อ เจเด้อ
<laughs> อากะอากะ
พี่น้องพี่น้องเป็ดกัน
เฮ้ยเฮ้ย
พี่น้องเป็ดนั่น
เอ้าเอ้า อ่ายิ้มยิ้มงามยิ้มงาม ยิ้มงามยิ้มรอ
นั่นก็ห้อนให้แต่งให้แต่ง มาดูดู
จะเอ๋ พอรูปรอ
อันนั้นขึ้นลา
เอ อ
อันนั้นขึ้นลาเออนั่นขึ้นลารอไปเลย
พอรูปรอ จะเอ๋ เว้ย ตาแป๋วเลย
อาบน้ำให้ลูกเลยจ้ะนะ
ค่อยหากามน้ำมีคิดนิดนึงห่อนอีกแล้ว
อืม ให้แต่งให้แต่ง
อย่าว่าสิอาบอีกจะหน่อยนี่
อันเด้อ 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 อันเด้อ
โอ้
เออ
บัดพอเพิ่นมาแล้วกะ
ให้พอ ให้พอพี่น้องเจ้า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 
ขยาวอยู่ว่าซะ อาบน้ำให้ลูกเลย
แพ้แล้วแพ้โดนโดนแพ้
เอ้ยอีพอก็ได้หอมก็ได้กระดอเนาะ
จุ่มจุ่ม จะจุ่มจุ่ม จะจะจุ่มจุ่ม
อืม
เอ้ยอ้าอ้าลูก เออสบายดี เอฟ ซี ตลอดสบายดีเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้า
ฝากน้องอานนท์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อเด้อ
เห็นเนาะ ป้าเบิ่งพออานนท์บ่เหือก็จนว่า
สิอาบน้ำให้อานนท์จะนะ
อาบน้ำเนาะลุงเนาะ
อาบทั้งพ่อทั้งลูกเลยพี่น้องอาบพร้อมกัน ตอนเนาะ คิดฮอดแต่คนน้อยนี่แหละ ไปใส่ก็อยู่ใส่โดนบ่ได้พี่น้อง
เงาอยู่ แม่นอยู่
คิดฮอดเพิ่น
ใหญ่ไว้แล้วเนาะน้องอานนท์ ไปน้ำพอลุงเนาะ
มาดูดู
ไปน้ำพอกุ้งเนาะ
มาดู
เอ้ย เอ้ยเอ้ยจ๊ะเอ้ย จ๊ะเอ้ยลูกโอ้ยยิ้มงามแต่ ฮ่า ฮ่า อยากอาบน้ำเลยฮ้อน
ความดื้อกับเพิ่นอันนั้น
อานนท์
อันนะ
คือจะกินหอดพอเพิ่น
ฮัลโหล
กินหอดพอบ่นั่นเลยมึงนะลูก
แนมยังหน่อย อันนั้น มาพี่น้อง พอน กินยังบ่ลูกเอื้อม
อิ่มน้ำเลย
เป็นอิ่ม
อากาศร้อน
เอออากาศก็ร้อนอะไรพี่น้อง
กินน้ำลาย
ว้ามาตามทางนี่ แหมหมดพี่น้อง คันบ่ใส่เสื้อแขนยาวนี่โอ้พอแห้งอยู่
แม่เบิ่งทงขนมก็จนว่า
ขนาดถุงขนมยังเป็นเหือพี่น้องเป็นน้ำหมด
เป็นเหนื่อยเป็นหนังห่อนกันเลย
มันก็นนพี่น้องเหือแตงเหือแตนเพิ่นแนมเสียงห่านห่านห้องเพิ่นแนมเบิ่งพี่น้อง
จะหน่อยสิอาบน้ำให้ลูก
จะได้พาลูกไปอาบน้ำ
อืม
ไปนอนอยู่ซิโนสองคืนพี่น้องนอนอยู่ซิโนสองคืนเนาะ
สองคืนแม่นสองคืน
สองมื้อสองคืนพี่น้อง
อานนท์ก็บ่ได้ดีไข่เลยนะ
นอนก็ดีไข่
หายขาดเลยอานนท์มึงดูลูกไข่ยักษ์ใหญ่เลยนะ
มือมือเป็นไข้นะพาเพิ่นไปกวดเลือดพี่น้องหมอแทงแทงแขนเพิ่นดูดเลือดให้พี่น้องห้องกากเลยอานนท์น้องลูก
ไข่ยักษ์ใหญ่บ่คือว่าบ่ทันได้แก่เนาะ
อานนท์บอกลา บอกลาพี่น้องเด้ออนนท์สวัสดีเด้อเนี่ยบอกลาดูลูก
อานนท์มาดูลูก
บอกลาเด้อยังหยอกพออยู่เนี่ยอานนท์ไปได้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอานนท์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นจ้าขอบคุณหลายๆเด้อ
ฝากน้องอานนท์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย